สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแนน วันนี้จะมาทำ vlog หนึ่งวันในมหาลัย ไปกันต่อ
เช้านี้ต้องโดบกาแฟค่ะ boost energy คุณพี่ ส่วนอันนี้จะเป็นบรรยากาศในห้องนะคะ เรียนกันกับน้องปีสามสหกิจค่ะ ส่วนเราอยู่ปีสี่เทอมสุดท้ายแล้ว อืม คนก็มาเยอะอยู่นะทุกคน จะว่าไปนั่น เช้าแบบนี้ <gasps> อยากนอน ส่วนนี้จะไปกินข้าวค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าร้านข้าวหน้ามอมีอะไรมั่ง อันนี้จะเป็นข้าวร้านโปรดค่ะ เป็นข้าวร้านลุง ลุงเป็นอิสลามนะทุกคน สองอย่างสี่สิบห้าบาทขอข้าวเพิ่มได้นะคะ ให้กับเยอะมากทุกคน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ อร่อยจริง ส่วนนี้จะเป็นร้านหมี่ไก่ฉีกอยู่ตรงวินนะ แล้วก็จะเป็นร้านส้มตำ แล้วก็มียำ แต่ว่ายำแอบเปรี้ยวนิดหน่อย เราซื้อข้าวร้านลุงมานะทุกคน เป็นผัดวุ้นเส้นกับผัดหน่อไม้ เพราะว่าเราชอบกินผัดหน่อไม้ ถ้านึกอะไรไม่ออกเราก็จะเอาผัดหน่อไม้ไว้ก่อน แล้วก็เป๊ปซี่แก้วใหญ่จุกๆ ต้องโดบคาเฟอีนอย่างแรง เพราะว่าต้องอยู่ถึงเย็น อันนี้เรากำลังกรอกงานอยู่นะทุกคนในเว็บที่อาจารย์ให้มา ทำได้อย่างซีเรียสเวอร์ แต่ก็ติดเล่นอยู่ <laughs> เครียดจนปากซีดเลยอะทุกคน จะบ้ากะละมัง หลังจากที่เราทำงานไม่ดูวันดูคืนทุกคน จากชั้นสี่เดินลงมาอยากออกกำลังกาย เป็นไง อืม ได้เดินขึ้นไปใหม่ เออ เอาสิ แถมระหว่างทางนี้มืดตื้อๆ โอ้โห เจอกันคลิปหน้านะทุกคน ว่าเราจะทำอะไรอีก บ๊ายบาย